สวัสดีค่ะ ก็จริงๆแล้ววันนี้เนาะเป็นวันที่ สิบเก้า กันยายนก็ตั้งใจไว้ว่าจะมา จับฉลากแจกของรางวัลนะคะ ให้กับสาวกชินโซทุกคน แต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะกำลังจะไปดูหลินฮุอะไรนะหลินเลยหลินปิงเออก็อาจจะทำให้แบตเตอรี่หมดนิดนึงก็เลยจะขอเลื่อนจับฉลากเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าถึงกรุงเทพแล้วน่าจะเป็นสักช่วงเอ่อบ่ายๆเที่ยงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเย็นๆ ยังไม่รู้ว่าจะถึงกรุงเทพกี่โมง ก็เดี๋ยวจะเลื่อนจับฉลากแต่รับรองว่าทุกคนได้ของรางวัลแน่นอนจ้า แล้วก็ ฝากไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวติดตามกันก็มีเรื่องมาแจ้งแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวขอตัวไป enjoy my birthday ก่อน <laughs> ไปสนุกสนานกับวันเกิดกับตัวเองนิดนึง ก็คือแบบจะหมดอะนะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ล่าช้านะจ๊ะที่ประกาศผล ไม่คิดว่าแบตจะหมด โอเคลาเจอกัน see you bye bye สวนสัตว์เชียงใหม่ ตอนนี้อยู่สวนสัตว์เชียงใหม่ บ๊ายบาย